สวัสดีครับท่านผู้ชม จากเพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับคลิปนี้นะครับจะมาทดสอบกระบอกไล่นกนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ อ่าเป็นลูกค้าจากจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่อ่าเอกราชนะครับ ที่สั่งไว้เป็นแบบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ ไล่หัวจุด พ่นแอลกอฮอล์นะครับเอาแอลกอฮอล์ให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนพ่นนะครับ ถือยังเขียงลงอย่างนี้นะ แล้วก็พ่นนะครับ อันนี้อันนี้กินน้ำแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าแนะนำห้าครั้งก่อนนะ เสร็จแล้วเขย่านะครับ ดังนะครับ ดังนะครับพี่ ซื้อแอลกอฮอล์รอได้เลยนะครับ อ่าแอลกอฮอล์นะครับ ให้ใช้แอลกอฮอล์เป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ